อ่ะ มันจะมี สั่นมันจะมีสั่นอยู่ประมาณสองทีนะคะ อันนี้ก็ เพิ่งเริ่มต้นมาใหม่ ยังไม่ได้สั่ง ฟิล์มอะไรมาเลยอะ่ะ แล้วก็มันก็จะมีให้เลือก ภาษาเนาะ เราก็เลือกภาษา มีภาษาไทยไหม เราจะทดลองเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ กดไปได้เลย ต้องจับคู่กับโทรศัพท์ จับคู่กับโทรศัพท์เนาะ ใช่ ก็กด ปุ่มเขียว Garmin Connect ยังไม่ได้โหลด Garmin Connect เลยอะ ก็ เดี๋ยวเราจะลองมาโหลดกันดูแล้วกันเนาะ ขอแจ้งไว้ก่อนนะคะว่า ทางตัวของเมย์เองเนี่ยใช้เป็น ใช้เป็นโทรศัพท์ของ iOS นะคะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะมารีวิวตัวเครื่องเนี้ย ให้ฟังไปทีละอย่างกันเนาะว่า เราใช้ เราใช้นาฬิกาการ์มินกับ กับระบบปฏิบัติการ iOS มีปัญหาอะไรไหมเนาะก็ เดี๋ยวหลังจากใช้งานไปก็น่าจะได้รู้กันนะคะ ก็อันนี้กำลังโหลดแอปอยู่เนาะ ก็อันนี้นะคะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นสำหรับเริ่มต้นเนาะสำหรับคนที่เพิ่งออกกำลังกาย ราคาเต็มๆของการ์มินตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทนะคะ ซึ่งถือว่าไม่แพงเลยสำหรับการ์มินหลายๆรุ่นเนาะอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นทดลองใช้ ต้องบอกออกตัวไปก่อนว่าอันนี้เป็นเครื่องแรกนะคะ ที่เมย์ซื้อที่เป็นยี่ห้อการ์มินนะคะ อืมก่อนหน้านี้ก็มีใช้ หัวเว่ยอะไรมาหลายอย่างนะคะ ก็ลองดูเป็นการเปิดประสบการณ์ที่ดีในช่วงที่มันลดราคาเยอะๆนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอมันดาวน์โหลดแอป Garmin Connect อยู่นะคะ ถ้าเรากดตกลงไปล่ะ รอสักครู่นะคะ มันโหลดช้านิดนึง ก็ตัวนาฬิกามันก็ขึ้น status ว่าให้ ก็คงรอแอปนี้อยู่นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยละกันเนาะ คือพอดีว่าอันนี้เพิ่งได้มาใหม่เลย ก็ก็ก็เลยอยากมาแกะกล่องให้ทุกๆท่านได้เปิดกล่องพร้อมกันเนาะ ก็เลยมาเปิดเลยทันทีนะคะ อ่ะ อันนี้ก็โหลดมาแล้ว use อ่า Bluetooth โอเคนะคะ แล้วก็มีให้ sign in กับ Account เราอ่านแล้วแล้วเราก็อายุเกินสิบหก อันนี้ เขาต้องให้เรา ลงทะเบียนนะคะ เราจะต้องมา create account ก่อน มันก็อันนี้เป็นหลังจากที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นว่า ready to connect your Vivoactive สาม element นะคะ เราก็กด connect ไปเลย อ่า เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นรหัสที่นาฬิกาของเรานะคะ ก็เป็นใส่ตามนี้ไปเลย สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ นะคะ แล้วก็จับคู่ นี่มันก็จะขึ้นเป็นแถบ status อยู่นะคะ ว่าอยู่ในระหว่างเอ่อ set up your Vivoactive สาม เนาะ มันถามเราว่า เอ่อ อนุญาตให้ตัวนี้ notification อ่ะอนุญาตไปเลยนะคะ ในนาฬิกาของเรามันก็จะมีstatus หมุนๆ แบบนี้นะคะ ว่าเรากำลัง อยู่ในการดำเนินการเนาะ อ่ะ เรียบร้อยกด next นะคะ โอเค เข้าใจว่า อันนี้ก็คือให้ใส่รูปโปรไฟล์เนาะ ก็ สักครู่นะ เอ่อ เอารูปง่ายๆ อ่า หลังจากใส่รูปโปรไฟล์ไปแล้วก็กด next นะคะ มันก็ถามเกี่ยวกับ privacy เนาะ อันนี้ก็ให้ turn on ไปละกันนะคะ เพราะว่าเรายังไงเราก็ซื้อนาฬิกามาเพื่อที่จะดูข้อมูลเกี่ยวกับด้านสุขภาพเนาะ เราก็จะลิงก์กันนะคะ ก็อนุญาตไปเลย Want to share my profile อันนี้เลือกอะไรได้บ้าง เอาเป็น my connection เนาะ โอเค แล้วก็ my activity ก็เป็น my group and connection ละกัน อ่ะ ก็กด next ต่อไปเลย อือฮึ กด next ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลของเราเนาะ อันนี้เป็นส่วนสูง โอ้ เขาให้ใส่เป็นฟุต อ่ะ มีเป็นเซนด้วย เราจะเลือกเป็นเซนนะคะ เนี่ย เห็นไหม มันจะมีให้เลือกเป็นเซนติเมตรด้วย แล้วก็ next ไปเลย น้ำหนักขออนุญาตไม่แชร์นะคะ อ่า ต่อไป แล้วก็วันเกิดเนาะ อันนี้เป็นพศนะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็อันนี้มันจะถามข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพของเรานะคะ ก็ว่าเรานอนกี่โมง แล้วก็สมมติว่านอนสี่ทุ่มตื่นหกโมงเนาะ แล้วก็ yes เอ่อ มันถามว่าเราต้องการได้รับ notification ในช่วงนี้หรือเปล่านะคะ ไม่เอาละกันเนาะ ใส่ข้อมือไหน ข้อมือซ้ายนะคะ อ่า แล้วก็เกี่ยวกับการ training yes ไปก่อนเนาะ Customize your view เอ่อ อันนี้เป็นเราจะใส่ที่ข้างซ้ายนะคะ Set up set some goal goal เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเนาะ ก็ skip ไปก่อน Location อนุญาตนะคะ ก็อนุญาตอยู่ตลอดเลยละกัน Calendar Access อนุญาตไปเลย อ่า ก็คืออันนี้ก็คือมันขึ้นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราจะมีการเชื่อมต่อกันเนาะ แล้วก็ให้เรากดตรงนี้เนาะ Sync now นะคะ อันนี้มันก็จะเป็นการ setting ข้อมูลทุกอย่างนะคะ จากทำไมมันกลับหัว อันนี้มันก็กำลัง setting นะ You are all set. อันนี้มันก็จะเป็นเกี่ยวกับขั้นตอนการใช้งานง่ายๆนะคะ ให้เราเรียนรู้เนาะ แล้วก็ถ้าเราจะ skip ทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเราก็กดดูไป ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็ complete setup เอ่อ use phone location นะคะ อันนี้ก็คือเอาไว้ก่อนเนาะ อ่า มันก็จะเข้ามาในหน้าจอของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นขั้นตอนเนาะ เป็นขั้นตอนในการซิงค์ข้อมูลนะคะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะ เราก็จะมา เดี๋ยวเราจะค่อยมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวเมนูฟังก์ชันข้างในของมันกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ เป็นคลิปของ Unbox นะคะ แล้วก็ต่อด้วยเกี่ยวกับการตั้งค่าในการ set up ในโทรศัพท์เราด้วยเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปถัดไปจ้า